เสร็จแล้วต่อมาเนี่ยเรามาดูเนี่ยอย่างใน Land State เห็นไหมคะ ใน Land State อย่างที่พูดถึงเมื่อสักครู่ ตรงเนี้ย ตัวเส้นประรูปแปลงเส้นประเนี่ยตรวจ เขาจะตรวจว่า เป็นพื้นที่ของใคร เราจะเห็นพื้นที่เงาเงาอ่ะก็จะบอกว่าเป็นนิคมสร้างตนเองท้ายเหมือง ทีเนี้ยเรามาดู เราจะเห็น ที่ซ้อนให้เนี่ยคือ1:4,000ที่มีการรับรองเขต นะคะ อย่างอันนี้เนี่ย มันอยู่ในนิคมสร้างตนเองท้ายเหมือง แต่ถามว่า อยู่ในป่าสงวนไหม เราลองดูเส้นนะคะ ถ้าเส้นทึบเนี่ยก็คือเส้นในระบบ ถามว่าแล้วเหมือนกับเส้นที่รับรองไหม เหมือนไหม มันจะไม่เหมือนนะคะ มันจะไม่เหมือนเส้นที่รับรองเขต แต่ที่เราต้องใช้คือถ้ามีการรับรองเขตในระวางอ่ะ ต้องใช้เส้นที่รับรองเขตในระวางเป็นหลัก แต่ถ้าปรากฏว่าเฮ้ยดูแล้วเส้นรับรองใน ระวางเนี่ย มันแปลกแปลก มันไม่น่าจะใช่เลย หลังจากที่ดูเทียบจากท้ายกฎแล้วก็มันแปลกแปลก ท่านต้องแจ้งเข้ามานะคะ แจ้งเข้ามาที่กรมที่ดิน เพื่อให้กรมที่ดินอ่ะประสานให้เขาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่า ตกลงจะเอาเส้นไหนแน่ แต่เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก็จะรู้ว่าจะเอายังไงแน่นะคะ เนี่ยถ้าถามว่า เอ๊ะทำไมเราใช้1:4,000ล่ะ ถัดไปค่ะ อีก ตอนที่ทำ One Map ใหม่ๆ นะคะทำ One Map ใหม่ๆเนี่ย เขาห้ามเรา นะคะ ตอนปี58เนี่ยเขาห้ามเราว่า ห้ามเรากระดุกกระดิก ยังไม่ต้องออกโฉนดยังไม่ต้องทำอะไรจนกว่า One Map จะเสร็จ เพราะคาดหมายว่าปีเดียวเสร็จ นะคะเพราะเขาบอกเราว่าจะเสร็จภายในกันยา59เนาะหนังสือเวียนที่เราออกของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ออกปี59เราก็บอกว่าให้เบรกไว้หมดเลยนะ เนี่ยเบรกตามนี้เลยแล้วก็จะเป็น1ตารางกิจ1ตารางกิจใน50,000ก็คือ1กิโลคูณ1กิโลนะคะ ก็ให้เบรก แต่หลังจากที่ผ่านไปได้1ปี เรารู้แล้วว่าไม่เสร็จแน่ๆนะคะ แล้วก็ มีคนร้องแล้ว มีคนร้อง เราก็เลยต้องแจ้งไปว่า มีคนรอออกโฉนดอยู่ประมาณ 50,000 46,000 47,000นะคะ แล้วเขาก็ร้องว่าเรา157ก็เลยมีหนังสือออกไปว่า ให้ ใช้แนวเขตที่มีการรับรองในระหว่าง1:4,000นะคะ ในการตรวจสอบ เป็นหลักให้เอาไปดำเนินการ ก็เป็นที่มาของว่าเฮ้ยทำไมเราต้องดู1:4,000 แต่ความจริงแล้ว ในตัวเนี้ย ที่บอกให้ดูระวางรับรองเขต ท่านลองไปดูกฎกระทรวง59นะคะ กฎกระทรวง59เนี่ย จะมีคำนิยาม นะคะคำนิยามว่าพื้นที่อนุรักษ์คืออะไรในป่า8อย่างของเราน่ะนะคะ แล้วก็ การ แนวเขต การรับรองเขตเนี่ยคืออะไร เราก็จะบอกไว้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดหรือการอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ทำในระวางทั้งระวางน3กทั้งระวาง1:4,000เนี่ย ก็คือแนวเขตตามนั้น เพราะฉะนั้นถามว่า อันเนี้ยเราต้องใช้เส้นเนี้ยในการทำงานของเรา ซึ่งเราก็มีทั้งกฎหมายของเรารับรองอยู่แล้ว มันอาจจะใช้เส้นในระบบอย่างที่เราให้ดูไม่ได้ เพียงแต่ว่าเส้นในระบบ Landstate ที่เอาให้ดูเนี่ย เราควรจะมีข้อมูลมากที่สุด ถ้าจะทำอะไรสักเรื่องหนึ่ง อย่าลืมนะคะว่าเวลาเราออกโฉนดเนี่ย มัดจำในการออกอ่ะ ถ้าเป็นเฉพาะรายอ่ะ ก็ไม่มาก เนาะเดินสำรวจก็แค่110 บาท แต่หน่วยงานที่ตรวจสอบเราอ่ะ ใช้ค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบอ่ะ แพงกว่านี้เยอะ เพราะงั้นเขาเลยตรวจสอบได้มากกว่าเราเยอะ งั้นเราเองเรามีอะไรที่เป็นเครื่องมือ ให้เรา ปลอดภัยมากที่สุดได้อ่ะก็ควรต้องใช้นะคะ ยืนยันว่าก็ควรต้องใช้ ทีนี้ถัดไปเนี่ย ขออนุญาตนะคะ พูดถึงเรื่อง One Map นิดนึง เพราะว่าหลายที่เนี่ย ปฏิเสธ ก็คือก็ไม่รู้จะอ้างเหตุผลอะไร ก็เมื่อก่อนตอนทำ reshape ก็บอกว่ารอ reshape เสร็จแล้วพออันเนี้ย ก็บอกว่ารอ One Map นะคะ เนี่ย ถามว่าเหตุผลที่ทำ One Map เราดูไปเมื่อสักครู่อันนี้เหตุผลเนี่ย ตามประสบการณ์ความจริงอ่ะนั่งทำงานกับเรื่องป่ามาเนี่ย ถามว่าอายุราชการเนี่ย ประมาณ40 ปีเนี่ย คิดซะว่าทำงานเรื่องป่าเพียวๆเลยเนี่ย ประมาณ35 ปี ที่อยู่ทำเรื่องนี้ไม่ค่อยได้ทำเรื่องอื่นเลยนะคะ เราก็บอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันมีปัญหาหนึ่งคือมันทุกคนเนี่ยประกาศเขตเนี่ยเขาก็ตามกฎหมายเขาว่าให้ประกาศอย่างไรนะคะ แล้วก็ เหมือนเราอะเมื่อก่อนเรารังวัดเนี่ย เราไม่มีดาวเทียม ไม่มีกล้อง total station ไม่มีอะไรป่าไม้ก็เหมือนกัน อย่างที่ให้ดูเนี่ย บางอันทำแผนที่มาเหมือนลอกลายมา แล้วก็มีวงเขาเนี่ย เป็นเขาอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่า ที่ดินที่หวงห้ามเนี่ยอยู่ตรงไหน เมื่อก่อนมันยังมีที่เยอะเนี่ยให้ทำก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ครั้นพอทำแผนที่เองเนี่ย อย่างสมมุติว่า กรมป่าไม้ขีดเขตให้เราเนี่ย ป่าสงวนแห่งชาติ A เนี่ยขีดให้เราเนี่ยเส้นอยู่ตรงเนี้ยแต่พอส่งข้อมูลให้หน่วยอื่นในแผนที่ภูมิประเทศไม่ว่าจะส่งพื้นที่ให้สปก.เอาไปทำแผนที่โซนนิ่งเนี่ย ก็ไม่เหมือนเส้นที่รับรองให้เราป่าเดียวกันนะคะเป็นที่มาว่าเราก็อยากให้ได้ข้อยุติว่าตกลงจะเอาเส้นไหนแน่ จะได้เอาปัญหามาใส่ จะได้แก้ต่อไปนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ประกาศพื้นที่ก็ประกาศเป็นขนมชั้นเลยทับกันไปเรื่อยๆซึ่งยากมาก เราต้องไปแซะเลยว่า ป่าครั้งแรกอะที่ประกาศตรงเนี้ยคือป่าอะไร หรือเป็นที่สงวนประเภทไหนที่ประกาศครั้งแรกตรงเนี้ยเพื่อที่จะเอาไปทำต่อได้นะคะแล้วก็โครงการเกี่ยวกับแนวเขตที่ดินของรัฐ ที่ผ่านมาทั้งหมดอะ ถามว่าเอาไปใช้ร่วมกันได้เลยไหมจริงๆโกของเราเนี่ยเราอยากได้ถึงขนาดที่ว่าถ้าตบตีกันได้ข้อยุติแล้วเนี่ย เราจะออกอะไรแล้วเราดูเส้นในระบบได้เลยอะเราไม่ต้องเอาโน่นนี่นั่นมาซ้อนหลายๆอัน ซึ่งคิดว่ายากนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้เส้นอันนั้นอะออกให้ราษฎรไปแล้วออกให้ประชาชนไปแล้วแต่ใน One Map step แรกที่ทำตรงเนี้ยมันคือระหว่างรัฐกับรัฐนะ ระหว่างหน่วยงานเนี่ย ตกลงร่วมกันพอหน่วยงานตกลงร่วมกันแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูว่า ระหว่างรัฐกับประชาชนก็หมายความว่าอย่างยกตัวอย่างระหว่างรัฐกับประชาชนก็คือการใช้เส้น ที่เขาให้เรามาแล้วเราไปออกเนี่ย แล้วมันไม่เหมือนกับระหว่างรัฐกับรัฐเนี่ยต้องทำอย่างไรอันเนี้ยต้องเอามาทำเพิ่มนะคะ แต่ถามว่าแล้วกรมที่ดิน ทำกับ ใน One Map เนี่ยมีทั้งหมด9หน่วยนะคะตามนี้เลย9หน่วยงาน9หน่วยกรมที่ดินใช้ หลักเกณฑ์ไหนบ้างมันมีทั้งหมด13หลักเกณฑ์นะคะ กรมที่ดินเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องการทำข้อมูล ที่สาธารณประโยชน์ที่มีการออกนสรแล้วเนี่ย ไปใส่ไว้ในตัว โครงการ One Map แล้วก็ใช้หลักเกณฑ์ตามเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือเวียนที่ออกไปเนี่ยหรือแม้กระทั่งการโทรไปสอบถามข้อมูลน่ะ เนื่องจากไอ้ตัวแปลงนสรของเราอ่ะมีทั้งการย้ายจากระวางนส3ก มาใส่ในระวาง UTM ซึ่งบางที่อ่ะมันผิด แต่ว่าพอมันไม่มี ลักษณะธรรมชาติให้ตรวจสอบเลยเนี่ยสรทไม่มีสิทธิ์รู้สรทเป็นคนไปทำข้อมูลกับ One Map นะคะไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่า จริงๆแล้วมันตรงไหน อย่างบางกรณีเนี่ยเราตรวจแล้วปรากฏว่าย้ายผิดจริงๆย้ายผิดหมู่เลย นะย้ายผิดไปคนละหมู่เลยจากหมู่8ย้ายไปอยู่หมู่4อย่างเงี้ย ตัวตำแหน่งอ่ะมันผิด เพราะฉะนั้นเวลาที่ไม่ว่าจะมีหนังสือเวียนของกรมที่ดินออกไป หรือโทรไปสอบถามอ่ะ ขอความอนุเคราะห์นะคะ ช่วยดูให้หน่อย ส่วนในหลักเกณฑ์ที่เราเป็นห่วงที่สุดคือหลักเกณฑ์ที่ 13 นะคะ ก็คือการนำข้อมูลที่มีการรับรองเขต ให้เราแล้วทั้งหมดเนี่ย ไปซ้อน แล้วถามว่าจะเอายังไงในกรณีรับรองเขตกับเส้นวันแมป ที่จะเอาไปทำต่อเนี่ยไม่เหมือนกันเนี่ยจะให้ทำอย่างไรนะคะ นะในกลุ่มของ One Map เองเนี่ย ตอนนี้ประกาศเป็น7กลุ่มนะคะ7กลุ่มตามสีนี่เลย ถามว่าวันนี้ถึงไหนแล้ว วันนี้ กลุ่มที่5เนี่ยรอเสนอครม.ไม่ใช่ว่าเสนอครม.แล้วจบนะ เสนอครม.แล้วเนี่ยยังแค่รัฐกับรัฐ นะคะยังแค่รัฐกับรัฐยังไม่ใช่ รัฐกับเอกชนถ้าจะจบก็คือ เราพยายาม ยืนยันนะคะว่าถ้าจะจบอ่ะ ต้องได้ข้อยุติระหว่างรัฐกับเอกชนก่อนถ้าจะไปออกแผนที่ท้ายกฎหมายใหม่ ควรจะได้อย่างนั้นก่อนซึ่งเขาเองเขาก็จะบอกว่าให้ไปออกแผนที่ท้ายกฎหมายก่อนแล้วค่อยมาไล่แก้ซึ่งเรามองว่าถ้าออกแผนที่ท้ายกฎหมายก่อน มันจะวนปัญหาเหมือนเดิม มันจะวนปัญหาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้า One Map เขา มีจัดสัมมนาไปแนะนำโครงการหรืออะไรเนี่ย ซึ่ง เวลาแจ้งไปเนี่ยกรมจะมอบสำนักงานที่ดินในพื้นที่เนี่ยไปร่วมรับฟัง ก็อยากให้นำเสนอในลักษณะเนี้ยนะคะว่าให้เราเองเราอยากจะให้เคลียร์ปัญหากับ ที่เราทำโฉนดให้ประชาชนก่อนนะเคลียร์ปัญหาก่อนแล้วค่อยไปทำแผนที่ท้ายกฎหมายแล้วค่อยมากำหนดวิธีการว่าเราจะทำร่วมกันยังไงวันนี้ก็จะเหลืออยู่2กลุ่มเป็นกลุ่มยากนะคะกลุ่มที่6กับกลุ่มที่7ตอนที่จัดกลุ่มจังหวัดที่จะทำเนี่ย ก็เลือก เอากลุ่มง่ายสุด เป็นกลุ่ม1สังเกตนะคะกลุ่ม1ก็จะเป็นกรุงเทพ สามสมุทรนครปฐมอ่างทอง อยุธยาอะไรพวกนี้เป็นหลักนะคะ วันนี้เหลือ2กลุ่มซึ่งมีปัญหาทุกวัน เสร็จแล้วเรามาดูอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ลองดูเปรียบเทียบนะคะ ว่าทำไมอ่ะ เราถึงใช้ ถ้าผ่านครม.แล้วใช้เลยไม่ได้ ภาพทางซ้ายเนี่ยเป็นลักษณะซ้อนทับกัน เราจะเห็นทุกอันเลยนะ มันจะมีเส้นสีแดงเป็นป่าสงวนเส้นสีเขียวเป็นป่าถาวรพื้นที่สีชมพูชมพูเนี่ยเป็นที่สาธารณะที่ออกนสลแล้วสีเหลือง สีเหลืองคือเขตปฏิรูปนะคะเหลืองส้มๆเนี่ย อันเนี้ย พอทำตามหลักเกณฑ์แล้วได้หน้าตาอย่างนี้มานะคะยังทับซ้อนกันได้อันนี้คือ13หลักเกณฑ์แต่พอภาพด้านขวา ท่านจะเห็นไหม ป่าถาวรหายไปแล้ว นะคะเส้นสีเขียวป่าถาวรหายไปแล้วเพราะว่าเขาใช้หลักการ1พื้นที่1หน่วยงานถ้าดูเปรียบเทียบเนี่ยป่าถาวรในฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะทับอยู่ทั้ง ที่ ฐานะที่มีนสรแล้วที่สปก.ที่ป่าสงวนเห็นไหมคะมันทับอยู่งั้นพอมาถึงฝั่งขวาเนี่ยที่เอาเข้าครม.ไปเนี่ย ป่าถาวรหมดแล้ว ถามว่าไอ้หนึ่งพื้นที่หนึ่งหน่วยงานดีไหมดี แต่เราเองเนี่ยเวลาเราใช้ข้อมูลออกโฉนดอ่ะเราต้องดูทุกอันนะคะต้องดูพื้นที่ทั้งหมด เพราะถามว่าเอาถ้าเดิมมันเคยเป็นป่าถาวรล่ะ แล้วป่าถาวรก่อนป่าสงวนล่ะถ้าวันนี้เราดูแค่ป่าสงวนเราจบเลยนะ เราจบเหเลย เพราะว่า ป่าสงวนน่ะเหลือนิดเดียวนะคะเหลือแค่ตรงสีแดง ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยก็จะเป็นสปก.กับ ป่าสงวน เพราะงั้นถ้าเราไม่รู้ว่าเดิมทีอ่ะมันเคยเป็นอะไรอ่ะ การทำงานเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกับระเบียบกฎหมายของเรา ก็เลยเป็นที่มาของว่าเอ้ยทำไม มติครม.เห็นชอบ วันแมปไปแล้ว4กลุ่ม แล้วยังใช้ไม่ได้ อันเนี้ย ฝั่งขวาเนี่ยเป็นเฉพาะ รัฐกับรัฐนะ เรายังไม่รู้เลยว่า ในตรงเนี้ย มีคนร้องไหมว่า ในที่สงวนที่เหลืออยู่เนี่ยประกาศ พื้นที่ทับที่เขาอยู่มาก่อนแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องแก้เรื่องนี้ก็เป็นที่มาของว่าให้เวลาเราเอาข้อมูลแต่ละอันมาใช้อ่ะ นะคะอันนี้จะบอกเหตุผลไว้เลยว่ามันต้องทำอะไรก่อน ในกรณีที่ออกมาแล้วเนี่ยก่อนจะไปต่อก่อนจะไปประกาศ พื้นที่ตามกฎหมายใดๆเพิ่มเติมเนี่ย ควรเคลียร์ให้ก่อนซึ่งหลักๆอ่ะเราอยากจะให้เคลียร์ เส้นที่เราใช้ในการออกเอกสารสิทธิ์ไปแล้วอ่ะว่าจะเอายังไง นะคะว่าจะเอายังไงกับในส่วนนี้ นะคะ อันนี้ถามว่า จนกระทั่งเป็นที่มาของเราขอให้เขาออกเป็นมติครม. 22 พฤศจิกายน 65 อันนี้ยังไงอ่ะขอให้ทางสำนักงานที่ดินอ่ะเอาตัวนี้เป็นหลักนะคะหนึ่งเขาบอกว่ากรณีไม่มีผลกระทบกับประชาชน ก็ให้จะไปออกกฎหมายใหม่หรืออะไรก็ทำไปเลยนะคะ กรณีได้รับผลกระทบ ก็จะต้องดำเนินการร่วมกันนะคะ เนี่ยอย่างว่าเวลาดำเนินการร่วมกันน่ะต้องเอาข้อมูลทุกอย่างมาดูก่อน นะคะเอามาดูก่อนให้ครบก่อนว่าเอ้ยเราจะเอาเส้นตามที่รัฐกับรัฐตกลงกันไหมหรือควรจะต้องทำให้ครบก่อนซึ่งเรากรมที่ดินเองยืนยันว่าควรทำให้ครบก่อนนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะในส่วนข้อ6ข้อ6เองเนี่ยคือขออนุญาตโทษทีข้อ1เมื่อสักครู่เนี่ย ข้อ1เมื่อสักครู่เขาบอกว่าไม่เป็นการยกเลิกเพิกถอนเอกสารสิทธิ์หรือสิทธิที่ครอบครองตามกฎหมายที่ดินของประชาชนแต่อย่างใดเขาบอกว่าเอ้ยเอาไปก่อนเถอะไม่ถือว่าเป็นการเพิกถอนหรอก จำข้อ1ไว้ก่อนนะคะเสร็จแล้วเรามาดูข้อ6ข้อ6เราก็ยังยืนยันว่า เฮ้ยไอตัวเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยใช้ เส้นรับรองในระวางของเราอะ เอามาประกอบการพิจารณาด้วยก่อนที่จะออกกฎหมายใหม่ในพื้นที่ใดๆก็ตามนะ อันเนี้ยก็ยังไม่ทำคือเราพยายามเอาไอ้ตัวระวางเราอะ ไปอยู่ในมติครม.เกือบทุกอัน แล้วก็ ดูข้อ7นะคะ กรณีประชาชนโต้แย้งสิทธิ์เปิดโอกาสให้ พิจารณาตามหลักเกณฑ์กระบวนการพิสูจน์สิทธิ์เขาพิสูจน์สิทธิ์ยังไงเขาพิสูจน์สิทธิ์ว่า ใครประกาศก่อน ถูกไหมคะถ้าอย่างเคสเมื่อสักครู่เนี่ยเราบอกว่าข้อ1เขาบอกว่าไม่ถือเป็นการยกเลิกเพิกถอน แต่ข้อ6ก็ยังไม่ทำให้เราแต่ข้อ7ก็บอกว่าโต้แย้งถามว่าเวลาโต้แย้งเนี่ยถ้าเอาเส้นนั้นเลยเนี่ยปรากฏว่าไอ้ตอนรับรองให้เราอ่ะไม่อยู่ในป่าไม้ถาวรนะเราก็ออกให้ไปหมดแล้ว แต่พอมาพิสูจน์สิทธิ์กลายเป็นอยู่ในป่าไม้ถาวรเราผิดหมดเลยนะ ถูกไหมคะเพราะกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์เนี่ย มันพิสูจน์สิทธิ์แล้วว่าถ้าปรากฏว่า เป็นการออกในที่ดินของรัฐอ่ะ เราต้องเพิกถอนเพราะฉะนั้นข้อ1เมื่อตะกี้เป็นหมันเลยพอมาเจอข้อ7ถูกไหมคะ เวลาเขาไป ประชาสัมพันธ์ใดๆก็ตามอ่ะ รบกวนให้ข้อมูลตรงนี้ด้วยในส่วนนี้ด้วยนะคะ แต่แล้วเรามาดูอันถัดไปอย่างเนี้ย ที่ทำข้อมูลไว้อะนะคะถามว่ามีระวางเท่าไหร่ที่รับรองไว้แล้วใน1:4,000นี่ยังไม่รวม1:5,000เนาะในระวางนห3ก มีอยู่แล้วเนี่ย 20,000 กว่าระวาง ประมาณ 29,000 เราทำข้อมูลไว้หมดแล้วนะคะรอแต่ว่าเขา จะเอามาดูเมื่อไหร่แล้วก็ตอนที่นับตัวจำนวนแปลงโฉนดเฉพาะแปลงโฉนดเนี่ยอยู่ในเขตพวกเนี้ย จำนวนตามนี้เลยนะคะตอนนั้นที่นับไว้ประมาณปี61คือนิคมสร้างตนเองกับนิคมสหกรณ์อ่ะเราไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้ซีเรียสหรอกเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย มันเอามาออกโฉนดได้อยู่แล้วถ้าไม่ติดในเรื่องอื่นนะคะ แล้วถามว่าเอ้ยแล้วหลังจากที่เราทำ One Map แล้วเราทำอะไรเพิ่มนะคะถัดไป ทีเนี้ย หลักการหนึ่งพื้นที่หนึ่งหน่วยงานเขาอะที่เราเห็นเยอะเยอะเลย ก็คือที่สาธารณประโยชน์ที่เป็นที่ตั้งส่วนราชการ อันเนี้ยในส่วนของสจลเนี่ยก็มีหนังสือประสานไปให้ทุกจังหวัดอ่ะ ดูข้อมูลอันนี้เราเห็นด้วยนะคะว่าในกรณีเป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ประชาชนใช้ร่วมกันเนี่ย เราก็ไปขอตั้งเป็นที่ว่าการอำเภอหรือแม้กระทั่งสำนักงานที่ดินเองก็ตามเนี่ย ก็ควรจะต้องมาขอใช้ขอถอน นะให้มันกลับเป็นที่ราชพัสดุ เพื่อเอาไปขึ้นทะเบียนเป็นที่ราชพัสดุให้ครบถ้วน มันจะได้ชัดไปเลยว่าตรงนี้ประชาชนใช้ร่วมกันนะตรงนี้เป็นที่ราชพัสดุนะไอ้อย่างเงี้ยเราเห็นด้วยเพียงแต่ว่า กระบวนการที่ทำเนี่ย คือเวลามีหนังสือไปที่จังหวัดทุกครั้งอ่ะ มีเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเมื่อไหร่อ่ะสำนักงานที่ดินอ่ะ จะได้รับการมอบหมาย เรื่อยๆคือเขามีคำว่าที่ดินเมื่อไหร่อ่ะไม่ว่าจะเป็นประชุมวันแมปคทช.หรือ ตัวนสลทั้งหลายเนี่ย เราอ่ะจะต้องไปร่วมกับเขาทุกครั้ง งั้นก็อยากจะ ให้ดูข้อมูลเพิ่มไว้นะคะว่าเราสั่งการไว้ยังไงเราก็สั่งการให้จริงๆแล้ว <laughs> เราไม่รู้ว่าใครต้องเป็นคนสำรวจ ที่สาธารณประโยชน์ที่มีส่วนราชการเข้าใช้ประโยชน์เนี่ยการขึ้นทะเบียนที่ราชพัสดุมันจะขึ้นสองส่วนนะส่วนที่เป็นอาคารสิ่งปลูกสร้างกับส่วนที่เป็นที่ดิน อันนี้พอเวียนไปแล้วอ่ะก็ยังไม่ได้ หนังสืออะไรอย่างไรเท่าไหร่ก็อาจจะต้องเป็นกรณีที่ ธนารักษ์ซึ่งดูเรื่องที่ราชพัสดุ อาจจะต้องเป็นคนสำรวจเอง ว่า มีเอาไปขึ้นทะเบียนสิ่งปลูกสร้างอาคารเป็นที่ราชพัสดุแล้วที่ดินตรงนั้นเนี่ยยังไม่เอามาขึ้นทะเบียนหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ในส่วนของที่สาธารณะที่จะต้องทำ นะคะ ในส่วนของ สำนักงานที่ดินจริงๆเองก็กลับมาเรื่องเดิม ก็คือหลักเกณฑ์ข้อ13นะคะอันนี้ก็บอกไว้แล้วว่าเอ้ยเราอยากจะให้เขาทำก่อนขั้นตอนเนี้ยให้เขาทำก่อนแก้ไขกฎหมายเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปสัมมนาที่ไหนอ่ะเราอยากให้ท่านยืนยันด้วยว่า ยืนยันว่ายังอยากให้ทำในลักษณะนี้ถามว่าเพราะอะไรลองดูข้อมูลที่ทำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อย่างเนี้ย เส้นสีแดงเนี่ยเป็นข้อมูลตามวันแมป เนาะเส้นสีน้ำเงินน่ะ เป็นข้อมูลที่รับรอง ป่าจะอยู่ฝั่งที่มีชื่อป่า เห็นอะไรไหมฮะ เห็นในตัวแผ่นด้านบนเนี่ย ที่ป่าสงวนใหญ่กว่าเดิม เห็นไหมคะไอ้แปลงเขียวๆแปลงโฉนดที่ออกไปแล้วเนี่ยเอายังไง นะคะตกลงมันเป็นป่าไหม หรือว่ามันไม่เป็นแต่ถามว่าถ้าบอกว่าก็ใช้เส้นวันแมปคือใช้เส้นสีแดงแต่ที่ออกไปแล้วไม่ยกเลิกเพิกถอนแต่ถามว่าไอ้ตรงขาวๆที่ยังไม่ได้ออกอ่ะ ถ้าเขาเอามาออกอ่ะ เราจะตอบเขายังไงแล้วทำไมข้างๆออกได้แล้วทำไมฉันออกไม่ได้ เห็นไหมคะประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ย ข้างๆออกได้แล้วทำไมเราออกไม่ได้ ส่วนมาข้างล่างเนี่ย ป่าเล็กลงกว่าเดิม ป่าเล็กลงกว่าเดิมอ่ะไม่ค่อยมีประเด็น เพราะว่ามันก็ได้ประโยชน์นะ แต่ไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่เนี่ย ต้องเคาะมาให้ครบก่อนว่าจะเอาแบบไหนนะคะ อันเนี้ยถ้าดูเหมือนกับว่าเอ๊ะทำมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ ลองดูของจริง ลองดูของจริงนะคะ เนี่ยเราจะเห็นนะคะ เส้นรับรองในระวางเห็นไหมคะ มันจะเขียนชื่อแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติอยู่ฝั่งเดียวกับที่เป็นป่า แล้วเส้นข้างล่างเนี่ย จะเป็นเส้นวันแมป ป่ามันใหญ่กว่าเดิม ไอ้ที่เลยไปเนี่ย ตอนที่เดินน่ะ ไม่มีหลักฐานนะ ไม่มีหลักฐานก่อนป่าอยู่แล้วเนี่ย มันต้องเพิกถอนไหมอ่ะ หรือยังไง เพราะว่าข้อหนึ่งบอกว่าไม่ถือเป็นการเพิกถอน แต่ถ้าพิสูจน์สิทธิ์แล้วมาทีหลังจบ นะคะ ข้อ7บอกว่าพอผ่านกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ซึ่ง ถ้าเอาเส้นวันแมป ตรงส่วนที่ออกไปแล้วเนี่ย ไม่ชอบหรือเปล่า แล้วส่วนที่เหลือแบบเมื่อตะกี้เลย จะออกได้ไหม อย่างนี้เป็นต้น แต่อันเนี้ย ก็พยายามแย้งทุกครั้งที่มีประชุมนะคะ ว่าต้องเอาอันนี้มาดูก่อน ซึ่งถ้าเราเทียบอ่ะในกรณี ถ้าท่านจำข่าว คุณสุนทร คุณอะไรนะ สุนทรวัฒนา คุณสุนทรนะ สุนทรวิลาวัลย์นะเนาะ ที่เขาใหญ่ ระหว่างนั้นน่ะ ระหว่างตรงเขาใหญ่อ่ะ มีรับรอง3ครั้ง รับรองแนวเขต3ครั้ง รับรองแนวเขตอุทยานแห่งชาติ3ครั้งนะคะ เราก็เอาแปลงแต่ละอันมาดูเลย แปลงถ้าออกล็อตเนี้ยใช้เส้นไหน นะคะ ออกล็อตนี้ใช้เส้นไหน ออกล็อตนี้ใช้เส้นไหน ออกล็อตสุดท้ายของคุณสุนทรวิลาวัลย์ที่มีประเด็นเนี่ย ปรากฏว่าใช้เส้นสุดท้าย แล้วเส้นสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้เกิน ก็คือเส้นรับรองจริง แล้วกรณีเปลี่ยนเส้นทุกครั้ง มีหลักฐานเป็นหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ทำส่งให้จังหวัดส่งให้กรมที่ดิน หรือศูนย์ทำไปจังหวัดแล้วจังหวัดส่งไปกรมป่าไม้ มีเอกสารยืนยันหมดทุกครั้งนะคะ ตรงนั้นน่ะ ในของกรมที่ดินเองอ่ะ ก็ ศาลยกฟ้อง นะคะ เจ้าหน้าที่เราโดนส่งฟ้องก็ หน่วยงานที่เขาออกไปตรวจสอบอ่ะ เขาระบุว่าผิดหมด เพราะเขาส่งฟ้องศาลทุจริต ก็ไป เอาข้อมูลตรงนี้ให้เขาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทำข้อมูล ชี้แจงศาล แต่ว่าการชี้แจงศาลเนี่ย ไม่ได้แช่งนะคะ ถ้ากรณีท่าน ถูกฟ้องร้องหรืออะไรก็ตามเนี่ย อย่าขึ้นให้การ ด้วยปากเปล่า ให้ทำเป็นเอกสาร ให้ทำเป็นเอกสารเราจะได้มีเวลาเรียบเรียงนะคะเราจะได้มีเวลาเรียบเรียงเพราะอย่างเงี้ย ถ้าให้ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยพอเขาถามซักไปซักมาเนี่ยเราจะงงเพราะว่าคนที่เขาซักเขาก็งง แต่ถ้าเราเรียบเรียงแล้วมีภาพประกอบมีอะไรประกอบเนี่ย มันจะง่ายกว่า เลยเป็นที่มาว่าแต่ละอันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ ดู Land State แล้วทำเลยไหม ไม่ใช่นะคะดู Land State แล้วท่านก็ต้องรู้ว่าแต่ละเส้นมันมีที่มาอย่างไรมันจะได้ไปต่อได้ไม่งั้นมันก็ไปต่อไม่ได้ เพราะงั้นอย่า อ่านเล็กๆน้อยๆแล้วเราไปอ่ะวันนี้เราทำงานยาก ถามว่าวันนี้เองเนี่ยเอานส.3ก มาขอออกโฉนดเนี่ยนส.3กเนี่ยค้างอยู่ ประมาณ3 ล้าน เนาะเข้าใจว่าถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ย มันจะน่าจะอยู่ในป่าไม้ถาวรอ่ะ พอสมควร เพราะอะไรเพราะว่าตอนที่เรา ดูแผนที่เมื่อก่อนมันไม่มีให้เราดูในลักษณะเหมือนมานั่งซ้อนแล้วท่านเปิดจากแท็บเล็ตเปิดจาก คอมแล้วเห็นเลยว่าที่ของใครอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่มีนะคะมันเป็นกระดาษแล้วก็ขาวดำ เพราะเมื่อก่อนไม่มีเครื่องถ่ายเอกสารแผ่นใหญ่ที่เป็นสี ถามว่าดูแล้วพลาดได้ไหมพลาดได้ นะคะแผนที่จำแนกที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยก็คือรุ่นหลังๆแล้วอ่ะที่มันเป็นภาพชัดๆเมื่อก่อนเป็นพิมพ์เขียว ดูไม่รู้หรอก แล้วประกอบกับไอ้การออกนห3กเนี่ย มันออกโดยใช้ คนที่อบรมเดือนหนึ่งแล้วก็ส่งให้ไปออกก็จะมีครูมีอะไรด้วย ถ้าเขาลงไปในพื้นที่แล้วก็เห็นมีคนทำกินมีเป็นที่ราบแล้วเขาออกอยู่แล้ว นะคะ ไม่ได้แทบจะไม่ได้ดูข้อมูลอะไรเพิ่มเลย ดูแล้วว่ามันเป็นเหมือนชุมชนเขาก็ออกดังนั้นพอวันที่เขาออกเสร็จแล้วพอมาวันเนี้ยอ้าวปรากฏว่า เอามาถึงเรา ปุ๊บ มาถึงเราแล้วเนี่ยปรากฏว่า วันเนี้ยพอเราซ้อนปุ๊บ กลายเป็นว่าอยู่ในพื้นที่จำแนกแต่มอบสปก.เราก็มีปัญหานะคะก็ออกให้ไม่ได้ หรือไม่ก็อยู่ในพื้นที่ที่ยังเก็บเป็นป่าถาวรอยู่ ซึ่งถ้าถามว่าวันนี้แล้วหนอสามกแบบเนี้ย เอามาขอออกอ่ะจะต้องทำยังไงต้องพยายามอธิบายหน่อยนะคะว่าถ้า ไอ้อย่างเงี้ยใช้เหตุผล One Map แบบเนี้ยได้ว่า ดูแล้วเบื้องต้นเนี่ยมันมีลักษณะอย่างเงี้ยแต่อยู่ระหว่างแก้ปัญหาอยู่มีการเสนอว่าจะแก้ปัญหาในเรื่องเนี้ยควรทำอย่างไรเพราะว่า วันที่ออกนสามกไม่ใช่คนนั้นคนเดียวหรอก มันออกไปเยอะ มันไม่ได้มีเจตนาที่จะทุจริต แต่ว่าขณะที่ทำอ่ะทำได้แค่นั้น แล้ว ถึงแม้มาวันเนี้ยถ้าถามว่าอย่างรับรองเขตในระวางแล้วเราดูอ่ะ ขณะที่เราทำอย่างระวางโคราชเนี่ย เราใช้เส้นที่รับรองในระวางอ่ะเห็นไหมคะแปลงเนี่ยจะแทบจะไม่ได้กระเด็นออกไปข้างนอกเส้นนี้เลยนะ อาจจะมีบ้างนิดหน่อยพวกนี้อาจจะเป็นสค1หรืออะไรหรือเป็นนส3คุดดำที่มาก่อนก็ไม่มีประเด็นแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะใช้เส้นเป็นหลัก นะพอมามีเส้นวันแมปไม่เหมือนกันเนี่ย หน่วยงานที่เป็น มีหน้าที่ดูแลที่ดินของรัฐอ่ะไม่กระทบหรอก คือ ถ้าไม่เป็นสปก.ก็เป็นป่าสงวนไม่เป็นสงวนก็เป็นอุทยาน มันจะไม่เคยหลุดว่าไม่เป็นพวกนี้แล้วเป็น โฉนดไม่มีเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี channel ให้เข้าว่าไอเนี่ยกรณีได้รับความเดือดร้อนเนี่ย จะให้เพิกถอนหรือ ถ้าจะให้เพิกถอนเนี่ยเต็มเลย นะคะเราอาจจะ ไม่ต้องเร่งทำเรื่องออกโฉนดก็ได้ต้องมาเร่งทำเรื่องเพิกถอนวันนี้ก็เลย ถ้าเขาไปสัมมนาหรือไปอะไรอะ fighting ให้ตัวเองหน่อยนะคะ fighting ให้หน่วยงานหน่อยว่าที่เราทำผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ก็ดูตามหลักเกณฑ์ตามวิธีการที่กำหนดในแต่ละยุคแต่ละสมัยครบถ้วนแล้ว เพราะวันนี้ถ้าจะออกเกณฑ์ใหม่หรือจะทำอะไรเพิ่มเติมอ่ะ ก็ต้องเขียนให้ชัด เพราะไม่เขียนให้ชัดน่ะ เราก็จะได้รับเกียรติเป็นผู้ต้องหาคนแรก นะคะ ในส่วนนี้ก็น่าจะ พอได้เวลาพอสมควรแล้วก็คิดว่า ตัวบรรยายทั้งหมดเนี่ยให้ไว้ที่กองฝึกแล้วนะคะ ค่ะก็ อันนี้ก็คงขอจบบรรยายในส่วนนี้แค่นี้ค่ะ